เนี่ยตักปลาเขานี่แหละ
เราก็ไปตักเอาปลานิล <chuckles>
ตกเขียดอะไรเท่านี้นะตักปลาเขา สวัสดีครับช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขสุขคนครับ ครับมื้อนี้ มื้อนี้เฮามาต่อยบักม่วงครับพี่น้องมื้อนี้ครับ ม่วงกับโลนแล้วครับทุกโลน หลายๆพุ่นน่ะ พ่อแม่เราโทรไปบอกมามาเอาม่วงไปกินเนี่ยท่านพี่น้อง มื้อนี้มาสองคนกับลูกชายครับพี่น้องมื้อนี้ ครับม่วงเขียวเสวยครับพี่น้อง อืมพูดน่ะ เห็นบ่ทั้งเทิงพูดน่ะ จึ๊บนี่แน่ สุกโลนเต็มอยู่วันเสียดายว่าท่านพี่น้อง แม่เราว่าคือบ่มาเอาไปกินเนี่ยว่าท่านโลนเต็มอยู่ว่าท่านแล้วว่าน่ะพูดน่ะ ม่วงเขียวเสวยน่ะ ครับกินสุกกระเสียบกินดิบกระเสียบครับ เนี่ย ไปทางไหนเฮา สามสี่ต้นเต็มอยู่เพื่อนเพิ่นกินบ่กินบ่ไหวกินบ่ทันปีไก่เฮาก็มาเอาอยู่นี่แหละครับพี่น้อง ปีไก่ปีก้อนก็มาเอาอยู่นี่แหละ ไป เสียดายมันว่าซั่น ทีนี้กระดกดีอยู่ครับพี่น้อง อืม ชึบนี่โอ้ได้การแน่นอนซอยเฮาปีนี้
อืม
<laughs> แนวแนวกอบักม่วง แนวกอบักม่วงก็ได้มาอั่น จากแนวตักปลาเฮาล่ะครับพี่น้อง พุ่นน่ะก้นซ้อนก็มีเด้พุ่นน่ะข้างในพุ่นน่ะ มันสุกแล้วเนาะพุ่นน่ะเห็นบ่โลนเต็ม พื้นอยู่ครับพี่น้องพุ่นน่ะ น้ำมูลน่ะ โอ้ ไป นี่หน่วยนี่อยู่ทางนี้ทางนอกๆครับ มันแก่แล้วครับพี่น้อง แก่จนสุกคาต้นแล้วเนาะ อืม อืมนี่ นี่สิ เออหน่วยเน่าหลายจน <coughs> สุกค่าต้นจนนั้นนั่นจนแมงมาตอม เห็นปะมาเบิ่งหน่วยก้นซอนหน่วยนี่ก้นซอนงามๆตัว พูดอ่ะ นี่ ครับ เขียวเสวยก้นซอนครับพี่น้อง จะสุกแล้ว เริ่มนี่กำลังกินแซ่บเลยนี่ โอ้หลายอยู่ครับพี่น้อง ปีนี้ปีนี้บ่มีทีมงานเลยมื้อนี้มาสองคนกับลูกปีกายนี่มาจ้างเต็มเลยขอบสระ เนาะ มันหลายโหด อืมเดี๋ยวนะเห็นวะ ข้างในก็มีด้วยนี่ อืม ในเสาเขาอาจจะเงาเนี่ยไว้ <laughs> เทไปก่อนเนาะ โอ้อันนึงก้นซอนข้างในสิแบบพี่น้อง ข้างนอกก็หลาย ปีนี้ดกด้วยครับพี่น้องม่วงปีนี้ดกดกครับ อืมเห็นว่าคน จืบนานเอามาแล้ว เอาอีกแล้วเนี่ย อืมหืมนั่น เห็นบ่นี่ก็หน่วยก้นซอน จักหน่อยอัน ลงหน้ากับ บักม่วงกับ เริ่มสิเมิดกินแล้วเด้ครับพี่น้องอืมเห็นบ่นะ ก้นเหลืองหุ้ยครับ นั่นเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วเลย ขอกวางไว้กวางไว้ อันนี้ก็หน้าแม่นวลครับพี่น้อง ให้พี่น้องกันละเพิ่นโทรมาเอื้อนสองสามเทื่อมันคือบ่มาเอาม่วงไปกินจักเทื่อมาซั่นเพิ่นว่า แล้วเสียดายมันนั่น มันโลนถิ่มครับพี่น้องมันสุกแล้วโลนถิ่มซื่อๆ นุ่มหนามนก็ยากอยู่ก็เลยเออมื้อนี้ไข่เนี่ย ว่างๆก็เลยมาเอาให้แล้ว นี่พูดน่ะ ตักหลายๆเลย นั่น โอ้ย แต่ต้นเดียวกับพ่อแห้งหรอกครับพี่น้องคุณนะคุณนะเห็นบ่ อันนี้เห็นบ่ นี่แมงมาตอมมันเนี่ยเนี่ยกินได้ครับฝานออกตัดออก มันแล้วครับเนี่ย จังหน่วยยังเสีย แก้มแดงแดงแก้มเหลืองแล้วรอแต่มือสุกเท่านั้น ไปพี่น้องเงี้ยวไปโอ้ก้นซ้อนก็หลายหน่วยอยู่ มัน มันแก่เต็มที่แล้วนะครับพี่น้อง อืมเนาะ กินกับเขาวนี่ย่างคักเลยนี่พี่น้อง แซ่บหลาย อืม หุ่นทั้งในหุ่น เฮ้ยอยาอยาไม่นะ
อื
<laughs> โอ้ย
ม
บ่เขาเอ้า คุณน่ะ บ่เขาบวงเขาเลย เรามีหลายต้นนี่คุณสองสามต้นสองต้นทั้งหน้าเขียวเสวย บักม่วงแล้วปลูกหลายอย่างตัวครับพี่น้องมีบักม่วง อกล่อง บักม่วงหยังล่ะบักม่วงไงบ่บักม่วงแก้ว นี่บักม่วงแก้วหรอบักม่วงหยังนะม่วงน้อยม่วงกอสอ โอ้หลายอย่างอยู่ อยู่หน้าเราเนี่ย ไปพี่น้องพุ่นห้วยสูงสูงพุ่น หนึ่ง บ้านบ่ได้มานำครับเบิ่งหลานเบิ่งแม่เฒ่าดูแลแม่เฒ่าอยู่พูนอยู่ในบ้านพุ่น อยากมาเป็นหยังพุ่นละ หน่วยหนึ่งอยู่ข้างในพุ่นล่ะครับดก อืม เอาเลย ก้นซ้อนพร้อม ใกล้สิสุกแล้วต้น เกาะปั๊บนั่น เรียบร้อย อุปกรณ์เขาได้ได้จ่ายอยู่เด้ โอเคอยู่ได้มือ ปีกไก่นี่ขาดเนาะ
อืม
<laughs> จะดูยังไง กัวเอากัวเอา แต่ว่ามันเต็มแล้วเขาค่อยเอาลงมานี่หน่วยหนึ่งก้นซ้อนอยู่ ฮึบโอ้ยหลุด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  นิดเดียวนิดเดียว อืมนั่นมาแล้ว โอ้หลายหน่วยแล้วพี่น้องเอาลงก่อนมันหนัก <laughs> อืม เห็นไหม มาแล้ว เทใส่กันเลย ดูนะ ก้นซ้อน <laughs> หลายหน่วย มันมีแต่ที่สุกแล้วเนี่ยพร้อมที่จะสุกแล้วครับเนี่ย ดูนะ เดี๋ยวมาทางที่ก่อนพี่น้อง มาทางนี้ก่อนเนาะ ดูนะพี่น้อง ก้นซ้อนเนาะเบิ่งทางนี้เด้อ ทางนี้นะเนี่ย มันต่ำ นี่ เอาเลยครับนี่ คือขอเลย อืม นี่ ฝุ่นมวยนึงสุกๆฝุ่นเหลืองไว้ห้วยอยู่นั่งไง โอ้หลุดล้นแล้วล้นแล้วล้นแล้ว โอ้นะ โอ้ยบอกเลยว่าหอมครับพี่น้อง นี่ สดๆจากต้นเดี๋ยวเบิ่งด้วย
อืม
หวานอืม บ่มีหนอนเจาะ อืม หวาน นี่กินอยู่คาต้นแล้วครับพี่น้องแซ่บ ยังหลายหน่วยอยู่เด้ อืม อืม บ่ หวาน หวานเจี๊ยบเลย หวานกว่าน้ำตาลอีก อืม ไปเอาไปก่อน มันจะค่ำพี่น้อง เดี๋ยว <laughs> มันจะมืดก่อน เฝ้าเก็บ อืม แซ่บอีหลี อืมแน่ อันนี้เฮากอไปไปหน่วยดิบๆจังซี่นะพี่น้อง เอาไปฮอดเฮือนนี่อากาศ บ้านเฮามันร้อนเนาะครับพี่น้อง อากาศบ้านเฮามันร้อนแล้วบัด สุกง่ายปานยังพูดน่ะก้นซ้อนๆน่ะเห็นบ่พูดน่ะ อืม บ่เกินสามมื้อครับ นี่หน่วยหนึ่งต่ำๆนี่เห็นบ่ สุกแล้วเด้นี่สุกไปแล้วเครื่องหน่วยนี่ครับ <laughs> ก็ย่างเดียวมือนี่นี่ ก้นซ้อนน้ำต่ำๆน้ำมุ่น โอ้ มันหนักมันหนักสามหน่วยแล้ว
อืม
มันสิเริ่มหนักแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยกลัวเอา
เบิดแรง <chuckles>
เบิดแห้งแล้ว <laughs> ดูนะ เห็นบ่ หอม มีตัวหน่วยงามๆ โอ้หน่วยหนึ่งสองหน่วยติดกันข้างในนะครับพี่น้อง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ โอ้คืองามเลยเนาะ ดูนะ เห็นบ่ขอมาแล้วครับพี่น้อง จึ๊บนี่เรียบร้อยเห็นบ่ บอกแล้วว่าแม่น
อืม
<laughs>
มันบ่ได้แล่นไปไสเลย <chuckles>
คุยบอก
<chuckles> อยู่นี่คือลมเย็นดีแท้
โอ้หน่วยอันก้นซ้อนหลายหน่วยเพียง อืม
อยู่นี่ลมเย็นดีดี
อากาศเย็นเนาะ ฝนสิตกแล้วเด้ อาทิตย์นี้แล้วครับ อาทิตย์วันจันทร์เนี่ยจันทร์อังคารพุธนี่แล้ว กรมอุตุเพิ่นว่าฝนสิตกทั้งอาทิตย์เลยว่าซั่น เพราะมันสิเข้าหน้าหน้าแล้วเนาะครับเนาะช่วง ช่วง ช่วงเข้าหน้าหน้าช่วงทำนาแล้ว พูดนะ เอาตะก้นซ้อนๆเลยพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งนำกัน สุก แห้งแล้ว บักม่วงเนื้อ
อือ ฟ้าร้อง
ท่านฟ้าห้องมาแล้วบัดนี้ ท่านเว้าเลี้ยงฝนนี่บ่ได้เด้ฟ้าก็ได้
มันไล่เราหนีตั่ว
โอ้ย
<chuckles>
<laughs> คืองวดนั้นไปอัน แง่ไข่มดแดงฟ้าห้องเฮิมๆโอ้ยเทิงย่านเทิงไข่มดแดงก็ได้ อืม อืม จังซี่ต่ำๆนี่ก็เอารถนี่ นี่แก่เราได้เนี่ยเข้าแกน เข้าแกนได้ อืมข้อมูล หัว สอง ไป ไปเรื่อยๆ พูดนะ โอ้ยมีตะกนซ้อนพูดนะ เดี๋ยวเสียวว่างเลี้ยงไว้เนาะพี่น้องเนาะ พูดนะ
อืม เอาไปขายโลด <chuckles>
<laughs> เลี้ยงงามๆเลย โอ้นั่นหัวหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งตกแล้ว มันหนัก ไปพี่น้อง
อืม
มาเบิ่งน้ำกัน
<chuckles> ยกบ่ขึ้น
<laughs> มันหนักมันยกบ่ขึ้นเนี่ยมันหน่วยไงเด้ พูดอ่ะ นี่ตัวหน่วยงามๆเด้อ อืม นี่มาฟ้ากระห้องพี่น้อง หน่วยงามๆสวยๆงามๆครับ เรียงงามๆคือจังเข้าเจ้าขายอยู่ในตลาดเห็นบ่ ก้นส่วน พูดอ่ะ <laughs> คัดๆเลยครับพี่น้องมื้อนี้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ข้างในก็มีหลายอยู่เด้ เดี๋ยวเอาจากนั่นก่อน หนึ่ง สองถูกข้างใน
เอาบ่ได้ดอก
ได้วะ อ่ามันจะเกินความสามารถคนยังเด็ก
ขึ้นไปปีนเอาเลย
อืมเห็นบ่หนึ่ง อืม
ตุ้ม
เอา หน่วยเดิน โอ้หน่วยนี่แตกซ้ำ
<chuckles>
โอ้ผุดอ่ะมันเดืองอ่ะ
กำลังจะเหลืองเลย
อืม ครับ ทางในมันสุกพอแห้งแล้วครับพี่น้องถ้าถ้าอันนั่น มันแกงแห้ง อืม มัน กำลังเสียบ มันละหวานครับพี่น้อง อืม อืม กัดเลย เอาลงมา เอาเมื่อบ้านนี้ บ่ต้องห่อครับพี่น้องบ่ต้องห่อกระดาษ สุกเลยบ่เกินสามมื้อสุกพร้อมกันหมดครับพี่น้อง เพราะว่าบ้านเฮาอากาศมันร้อน อืมเห็นบ่ไอ้ต้นยังไง แต่เราไปเอาต้นเก่าเขาบุญละ
อืม
ต้นนี้บ่มีละ ต้นนี้บ่ปีนี้มันบ่เป็นหน่วย เอาไว้ซ้ำนี้ก่อน ต้นนี้เอาไว้นี่แหละครับพี่น้องต้นนี้บ่เป็นหน่วยเลย ปีกายนี่เป็นหน่วยดีเป็นหน่วยหมดสุดต้นเลยครับสามสี่ต้นเรียงกัน สอง
อืม หน่วยน้อยน้อยอยู่เนาะ
อันต้นนี้มันหน่วยหน่อยแต่ว่ามันดกกว่า
ซุมอื่นมันใหญ่แล้วเซาเลย
แต่ว่ารสชาติคือกันมัดแซ่บคือกันมัด
ซุมอื่นมันใหญ่แล้วมันเซาเลยเนาะ
รสชาติ อืม ครับเบิ่ง กล่องไว้งามๆเลยพี่น้องมือนี้ <laughs> บ่ได้กล่องขายได้มื้อนี้ เอา
อืม
โอ้ย ตกลงเลย ถ้าอยู่บ่แตก
อีกหน่วยหนึ่งอยู่พู้น
แต่ว่ามันสิซ้ำแน่หน่อยครับพี่น้องเนื้อมันสิซ้ำแน่หน่อย บ่เข้า ปอกแป๊กปอกแป๊ก
อืม คือบ่แม่นแหล้ว <chuckles>
มันเริ่มตาลายเด้ขับมาแล้ว
แม่นบ่ <chuckles> เมื่อย
<laughs> เมื่อยเด้ ก็ดูลายก็ได้ หัวก็ผิดก็ถือจริงพี่น้องนี่ อืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว มันนั่นนั่น มันโด่งเด้งโด่งเด้ง
มันผิดพลาด
น่าเห็นบ่ เนื้อพลาดเลย
อืม
เห็นข้างในสิข้างในหลายหลาย โอ้หนักแล้วหนักแล้วเอาลง
อืม ว่ามันได้ปลาใหญ่
งามๆผิวสวยๆเอานี่ละใกล้ๆนี่ละพี่เอาที่ไหนอืมอืมอืมขึ้นมาอืมคนซ้อนบ่เห็นบ่
คือขาดแล้วบัด
หืมเอาขาดแล้ว
<chuckles>
หมดเลยบัดที่นี่มันคอยเนาะ
อืม
อืมไปแต่ที่พ่อพอดีหรอกพี่น้อง
<chuckles>
<laughs> อุปกรณ์อุปกรณ์เขาบ่พร้อมปานใดเรามือนี่ ตะวันตัดนี่
ขนาด ขนาดญ้องแต่แรกแรก <chuckles>
<laughs> ครับไปพี่น้องมาเบิ่งหมูม่วงน้ำกันเดี๋ยวถุงเข้ามาใส่ก่อนใส่นี่ก็แม่นบ่เนี่ย
แม่น
ครับ เพราะว่าเราพี่น้อง <laughs> แนวตักเข้ากับแนวกวนบกม่วงเข้ากับขาดพอดี
อืม หนักเนาะ <chuckles>
เออ พูดนะ หน่วยก้นซ้อนๆนะพูดนะ ซุ่มเอาหน่วยดิบๆซุ่มหน่วยมันท่านเด่นไก่สุกเทื่อเฮาลงข้างล่างซุ่มหน่วยแก่ๆ เดี๋ยวซุ่มก้นนั่นก้นเหลืองๆแล้วเฮาไว้ข้างบน มันค่อยบ่ซ้ำครับพี่น้อง ไป
อืม
มาทางนี้ เอา แต่ปานนั้นก็ยังหลายอยู่ครับพี่น้อง เอาบ่หมดเลยผมม่วง ล้นเต็มพื้นอยู่ หอมกับหอมพุ่นน่ะเสียดาย เหี้ยหมองนึงน่ะ ก้นซ้อนๆน่ะงามๆนะพี่น้อง เรียนบ่ ครับพี่น้อง โอ้ฮ้อนก็ฮ้อนครับพี่น้อง ฟ้าก็ฮ้องอยู่นี่เมื่อกี้นี่มันคือบ่ตกเนาะฝนเนาะยามอยากให้ตก พุ่นน่ะมีแต่ก้นซ้อนเลยพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะเอาหน่วยเขียวๆอันลงก่อน หน่วยมันทันได้ก้นซ้อน ลงลงข้างล่างก่อน ถ้าสั่นมันสิซ้ำ อืม ดูนะ มีแตะก้นซ้อนๆเลย เขียวเสวยครับพี่น้องล้วนๆมือนี่ ดูนะ ให้เหลือแตะก้นซ้อน อืม ตะสะอ่อนเนาะงามนี่ แซ่บหวานหอมพร้อมพี่น้อง พันเขียวเสวย อืม นะเหลือแตะก้นซ้อนโอ้ เกือบเต็มถุงปุ๋ย ฮะ ช่างนี้ก็พอแห้งแล้วครับพี่น้อง อย่างงามเลย ไม่ดึงอย่างงามๆเอาไปเมื่อบ้านนี่มื้อนี่พร้อมกินเลย ออกมันๆหวานๆครับพี่น้อง โอ้ครับ
<chuckles>
<laughs> เลี้ยงไหนผู้ใดเจ้าหามซอยกันเด้อบัดนี้บิ๊ก
อืม <chuckles>
ครับย่างห่อนเลยพี่น้อง เหงื่อหุ่นน่ะคนแห้งดำครับมื้อนี้ก็เป็นอีกคลิปนึงครับพี่น้องฝากพี่ฝากน้องเฮาครับช่องนุ่มหนามนคนหน้าดำครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเด้อครับเด้อ ครับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ